สรุปนะคะ หวยลาวก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ FC เป็นยังไงคะ นาคบอกว่าตัวเลขนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ คือตัวเลขมันจะอยู่ที่หน้าแล้วก็หลังนะคะ อันนี้คือเป็นหวยลาวที่นาคเอาขึ้นให้พ่อพ่อแม่แม่นะคะ ตัวยอดนะคะ ตัวยอดนาคเอาขึ้นให้แบบนี้นะคะ พ่อพ่อแม่แม่ แล้วพ่อพ่อแม่ สังเกตดูนะ หน้าคืออะไร หลังคืออะไร แล้วหน้านะคะ งวดที่แล้วของเขาก็มาหน้า หน้าหลังคือของเขามันไขว้กันมาเลย แล้วงวดนี้นะคะ หน้าหลังของเขาก็ไขว้กันมาเลย แค่เรากระดกหัวตรงนี้นะคะ พ่อพ่อแม่ แล้วถ้าเราเอาตรงนี้กับตรงนี้มาชนกันนะ เห็นไหม มันก็จะชนอะไร มันก็จะชนแค่หลักศูนย์นะคะ พ่อพ่อแม่ เพราะฉะนั้นคือพ่อพ่อแม่ต้องรู้จักเอานะคะ คือนาคก็ทำตารางล็อกให้ได้นะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็คือให้พ่อพ่อแม่ใจเย็นๆนะคะ ตัวเลขนะคะ ไม่มีใครรู้หรอกว่าเลขอะมันจะออกอะไร แม้แต่เจ้าพ่อเจ้าแม่ฟันโชเชะโงเงะนะคะ มันก็ยังไม่เข้าเลยนะคะ นับภาษาอะไรกับนาคนะคะ พ่อพ่อแม่ <laughs> นาคถึงบอกว่าตัวเลขนะคะ พ่อพ่อแม่มันอยู่ที่ใบนี้ นาคได้เอามาด้วยไหม เดี๋ยวนาคจะให้ดู เดี๋ยว ไม่ได้เอามาด้วยมั้ง เดี๋ยว ไม่เป็นไร ตัวเลขนะคะ มันก็อยู่ที่หน้าหลังเนี่ย หน้าหลังก็คือแบบนี้นะคะ พ่อพ่อแม่ที่นาคเอาขึ้นให้พ่อพ่อแม่นะ ที่นาคบอกว่าพ่อพ่อแม่ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ที่นาคพูดในคลิปเมื่อเช้านี้นะคะ คือพูดเสียงดังฟังชัด นาคอยากจะให้พ่อพ่อแม่ดูนะคะ หรือเน้นไปที่แผ่นขาวก็คือแบบเนี้ย ที่นาคลงซ้ายขวา ซ้ายขวาให้พ่อพ่อแม่น่ะ พ่อพ่อแม่เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นนะคะ เห็นไหม ตัวเลขหลักนี้ก็มานะ เห็นไหมพ่อพ่อแม่เห็นไหม อันนี้คือ 71 เห็นไหม อันนี้คือ 90 คือตารางล็อกตรงนี้คือมันเป็นตัวเด่นรวมนะคะ พ่อพ่อแม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือนาคเอามา คือเอาหลักเด่นของนาคอะ แต่สเต็ปนี้นะ สเต็ปเนี้ยนาคคิดว่าพ่อพ่อแม่นี่ก็น่าจะดูรู้นะคะเนาะ วันนี้นะคะนาคก็ไปที่โรงพยาบาลอีกเหมือนเดิมนะคะเนาะ นาคก็ไปล้างแผลนะคะเนาะ ก็ให้ลูกชายไปส่ง สรุปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ห้องฉุกเฉินก็แตกอีกค่ะพ่อพ่อแม่ <laughs> ห้องฉุกเฉินนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ห้องฉุกเฉินก็แตกอีกนะคะพ่อพ่อแม่ เนี่ย เห็นไหม แล้วทีเนี้ยลูกชายนาคก็ไปส่งเนาะนาคก็เลยถามว่าจะเอาตัวเลขไหมเดี๋ยวแม่จะเอาให้ เขาก็บอกเอามาแม่วันนี้มีหวยลาวนะ นาคก็นั่งรออยู่เนาะก็ทุ่มกว่าแล้ว ทุ่มกว่าแล้วพอดีเขา ออกมารออยู่ที่รถเนาะนาคก็พิมพ์บอกเขา ประมาณทุ่มกว่าแหละ นะลูกชายนาคก็ได้คะแนนตั้งเยอะนะเห็นไหม ที่นาค พ่อแม่ไปดูที่โพสต์นะเห็นไหมที่นาคไอ้นี่ให้เห็นไหมก็คือยอดเรานี่แหละ คือจริงๆอ่ะตัวเน้นของเขาอ่ะก็คือจะ มีตัวนี้ตัวนี้นะคะว่าพ่อแม่ตัวนี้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 หลักศูนย์นะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะที่นาคเน้นให้ลูกชายเนาะคืออันนี้คือความชอบส่วนตัวนะพ่อพ่อแม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราเข้าเป็นชุดแต่ก็คือเราเข้าแบบนี้แหละ แต่พ่อพ่อแม่ก็ต้องพึงไว้เสมอนะคะ ถ้าเป็นสูตรแบบเนี้ยคือส่วนมากยอดของเขามาบ่อยนะ อันนี้งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วเห็นไหม นาคบอกว่ายังไงนาคบอกว่าหน้าหลัง ถ้าพ่อพ่อแม่ตีความหมายเป็นนะ แล้วงวดที่แล้วนะเด้งบนเด้งล่างด้วยที่นาคเข้าชุดไว้อ่ะ เห็นไหม แล้วงวดนี้ก็มายอดอีก น่ะ เห็นไหม นาคถามว่า พ่อพ่อแม่ที่มาเมื่อเช้านี้นะคะ ก็คือได้ค่าโปรคืนแล้วนะคะพ่อพ่อแม่คืออันนี้พ่อพ่อแม่ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแยะมากมายที่นาคพูดในคลิปเมื่อเช้าเนี่ยคือ อยากจะพูดบอกว่า ตัวเลขนะคะ คือทุกอย่าง พ่อพ่อแม่ไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆนะคะ ทุกอย่างมันอยู่ที่ใบขาวก็คือใบที่นาคส่งให้พ่อพ่อแม่เมื่อเช้านี่แหละพ่อพ่อแม่อยากรู้เรื่องอะไรนะคะ เกี่ยวกับตัวเลข พ่อพ่อแม่ไปดูเลยเห็นไหมที่นาคพูดว่าลาวเอ็กเห็นไหม เด้งนะคะ เห็นไหม ลาวเช้าเห็นไหมเด้งไหม เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะพ่อพ่อแม่เพราะฉะนั้นคืออะไรก็ช่างนะคะ ที่เราอยากจะได้อะที่เราชอบเป็นกรณีพิเศษอะพ่อพ่อแม่ก็จัดแจงเหมือนที่นาคพูดเหมือนที่นาคบอกพ่อพ่อแม่ไม่ต้องไปสรรหาที่ไหนไอ้เรื่องตัวเลขอะไม่ต้องไป มันจะสำนักไหนก็ช่างพ่อพ่อแม่ไม่ต้องไปนู่นนี่นั่นหรอกพ่อพ่อแม่พยายามดู หน้าพยายามดูหลังไว้นะคะ เพราะว่า ตำราสูตรหรือล็อกสูตรแบบเนี้ยที่นาคทำไว้เนี่ยนะ หรือที่นาคทำแต่ละงวดแต่ละงวดขึ้นมาเนี่ย มันถามว่ามันโอเคไหมมันก็คือโอเคไงพ่อพ่อแม่ มันคุ้มเกินที่จะคุ้มนะ ที่พ่อพ่อแม่เข้าโปรมาพ่อพ่อแม่ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ ถึงนาคจะส่งช้ามั่งส่งเร็วมั่ง มันก็เป็นเรื่องปกติที่นาคทำงานเนาะ แต่เข้าชุดอะพ่อพ่อแม่ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะหรอกเพราะว่าหลักของนาคอะคือส่งให้พ่อพ่อแม่ตั้งแต่เช้าแล้วก็คือแบบนี้เห็นไหมพ่อพ่อแม่เห็นไหม คณิตคิดแบบง่ายๆนะพ่อพ่อแม่พ่อพ่อแม่ไม่ต้องไปอะไรกับตัวเลขเยอะแยะ ในเมื่อว่าตัวเลขอ่ะ คือนาคใช้สมองคนเดียวก็พอ นาคมีหน้าที่ส่งให้พ่อพ่อแม่อ่ะพ่อพ่อแม่ก็มีหน้าที่ไปนั่งพิจารณาดูเห็นไหมหน่อย วันนี้หน่อยก็มาทุกหน่อยเห็นไหมเห็นไหมวันนี้คือตัวเลขเดินดีนะพ่อพ่อแม่เห็นไหม แล้วก็พ่อพ่อแม่ดูหน่อยอ่ะที่นาคเอา ลาวสตาร์ถึงลาวกาชาดขึ้นให้เห็นไหมในตารางล็อกของเขามันก็คือมีไงพ่อพ่อแม่เข้าใจตัวเลขไหม เพราะฉะนั้นคืออะไรก็ช่างนะคะพ่อพ่อแม่พ่อพ่อแม่ใจเย็นๆใจบางๆ ใจแบบว่าลุ่มๆไม่เลย เนี่ยในเมื่อว่าหลักเขาให้เรามาแล้วเราก็พิจารณา เราก็ต้องมองไปดูว่า ก่อนหน้านี้คือตารางล็อกของเขาอ่ะคือมันอยู่หน้าหรือมันอยู่หลังเห็นไหมงวดที่แล้วของเขามาหน้ามาหลัง แล้วงวดนี้ของเขาก็คือมาหน้ามาหลัง คือตัวเลขมันจะไขว้กันมาเลยนะคะพ่อพ่อแม่นาคถึงบอกว่าพ่อพ่อแม่ไม่ต้องไปสรรหาที่ไหนถ้าตารางล็อกแบบนี้หลุดให้มันหลุดไปพอหลุดเสร็จมันก็สตาร์ทใหม่แบบนี้นะคะพ่อพ่อแม่คือพ่อพ่อแม่ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะเดี๋ยวสมองเรามันจะไม่โอเคนะคะพ่อพ่อแม่พยายามดูที่ใบขาวนะคะ ที่นาคส่งให้นะคะพ่อพ่อแม่แต่ก็ ขอบพระคุณนะคะพ่อพ่อแม่นะที่ วันนี้ยังมีคนให้ทิปนะวันนี้ <laughs> วันนี้นางพยาบาลให้ทิปนาคนะวันนี้ <laughs> นาคไปล้างแผลนี่คือ รอบนี้ก็ยังเหลืออีกยังต้องไปอีกนะคะเนาะเพราะว่าคือแผลมันยัง คือมันยังไม่แห้งอ่ะพ่อพ่อแม่เข้าใจไหม นั่นแหละที่ว่านาคเหยียบตะปูแหละคือเวลาเขาคว้านมาเนี่ยคือนิ้วโป้เราอ่ะมันเข้าได้เลยนะเขาต้องคว้านปากแผลให้มันเปิดกว้าง นั่นแหละ เนี่ยนาคถึงบอกว่าพ่อพ่อแม่ใจเย็นๆใจรุ่มๆอย่าไปคิดอะไรเยอะกับเรื่องตัวเลขในเมื่อว่าหลักเราได้ไปแล้วเราก็ขาไขว่ห้าง อารมณ์ดีๆค่ะพ่อพ่อแม่เห็นไหมเวลานาคทำคลิปทำไมนาคถึงชอบหัวเราะ ก็เราจะไปเคร่งเครียดอะไรกับมันน่ะพ่อพ่อแม่ในเมื่อว่าตัวเลขมันก็จัดแจงไว้แล้วอ่ะพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมคำว่าจัดแจงไว้แล้วคือหลักของเขาอ่ะเช้ามานาครู้หน้าที่ของนาคนาคก็คือทำตัวเลขส่งให้พ่อพ่อแม่อย่างเงี้ย เอาพ่อแม่ก็มีหน้าที่ดูว่าอันนี้เราชอบไหมเราจะไปตรงไหนดีแบบนู้นแบบนี้อ่ะพ่อพ่อแม่ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแล้วหวยรัฐบาลไทยนะคะพ่อพ่อแม่ตัวเลขมันจะอยู่ตรงไหนพ่อพ่อแม่รู้ไหมมันก็อยู่ที่หลักของมันนี่แหละพ่อพ่อแม่ก็ไปดูหน้าหลังมันคืออะไรแค่นั้นแหละ อย่าไปอะไรกับมันเยอะแยะนะคะสายรูดก็คือจวดไปนะคะ แต่สายรูดของเขาเนี่ยคืออันนั้นสไตล์ของเขาอยู่แล้ว เขาไม่มาอะไรกับชุดหรอกแต่อันนั้นนะคือของเขามันหนักไงพ่อพ่อแม่เข้าใจไหมคะว่ามันหนัก นั่นแหละ แต่ของเขามันหนักแต่เขาเวลาเขาได้คะแนนมาเขาได้เยอะนะคะพ่อพ่อแม่เพราะฉะนั้นนะคะคลิปนี้ก็ ดีใจกับพ่อพ่อแม่ด้วยนะถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะพ่อพ่อแม่ก็ไป ล้างแผลกลับมาแล้วนะคะเนาะ ได้ทิปกลับมาแล้ว <laughs> นางพยาบาลให้ทิปด้วยนะวันนี้มีแต่คนให้ทิปนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ